โอเค เรียบร้อย ไมค์เข้าเรียบร้อยเสียงเข้านะฮะทุกคน สวัสดีทุกท่านและนี่คือ Jimmy Journal หลังจากที่ไม่ได้อัปเดตคลิปมาประมาณ 2 สัปดาห์ได้ sorry ตอนนี้ก็กำลังเดี๋ยวเดินทางไปที่ MBK เนาะนัดเพื่อนไว้อีแฮกกี้คนเดิม มาแล้ว คือตอนนี้ เงินหมดในกระเป๋าแล้ว จะต้อง นั่งรถเมล์แล้วก็ใช้รถประจำทางในการเดินทาง จะไปขึ้นรถ 36 กไปอนุสาวรีย์ก่อน แล้วก็จะขึ้น BTS จากอนุ ไป สนามกีฬาแห่งชาติ ก็เอาเป็นว่า <laughs> จริงๆแล้วจะมี แฮกกี้นัดมาตอนประมาณ 10:50 ถึง 11 โมง แต่เรื่องของเรื่องก็คือประมาณวีคที่แล้วอะ แฮกกี้มัน late ไงมันเท มันถึงเวลานัดแล้วมันยังไม่ถึงกรุงเทพอะก็เลยคิดว่าอาทิตย์นี้มันน่าจะเป็นเวลาเดิม <laughs> จิมมี่ก็เลยไม่ได้รีบนะฮะจิมมี่ก็เลยออกมาตอน 11 โมงตรง ตอนนี้ก็เดี๋ยวรถเมล์น่าจะกำลังมานะฮะ เพราะว่าดูจากสายดูจาก เขาเรียกว่าอะไร เวียบาร์ดามันไม่ขึ้น 36 ที่กำลังจะมา มันจะมีแค่ 36 กก็เลยต้องนั่งไปที่ อนุสาวรีย์ก่อน เพราะว่าถ้ารอ 36อะมันจะรอนานไง ฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้ก็เลยจะเดินไปตลาดห้วยขวางเพื่อไปขึ้นรถเมล์นะจ๊ะ
กูชอบรูปนี้
คือตอนนี้มาถึงหอศิลป์แล้วไง เอ้ยแต่เขาถ่ายมาแบบดูสวยนะมันดูแบบ มันดูไม่ได้มีแต่งอะไรเยอะอ่ะเขาแบบมันเป็นเหตุการณ์ที่แบบ อันนี้มันคืออาทิตย์นี้เทศกาลอะไร
เห็นมีศิลปินขึ้นมาโชว์รูปกันทุกชั้นเลยอะแล้วก็จะอธิบายว่ารูปแปลว่าอะไรอะ
อ๋อ
เหมือนอันนี้ที่เห็นมานะเหมือนชั้นนั้นก็จะเป็นศิลปินผู้หญิงหรือผู้ชายไม่รู้ค่ะพอดูเสร็จปุ๊บก็จะมีคนไปถามว่ารูปไหนแบบมันหมายความว่าอะไรยังไงแต่อันนี้ยังไม่กล้าเพราะว่ามาคนเดียวเมื่อเช้า
จริงๆเราถามได้นะเราสามารถ
ไม่เมื่อเช้าติดเขินไง อันนี้ถ่าย vlog กันอยู่เหรอครับสวัสดีค่ะทุกคนที่อยู่ใน Jimmy Journal ที่ไม่ลงคลิปนานมากจะครึ่งเดือนแล้วอะหายไปเลยคิดว่าเจ้าของช่องตาย
อ๋อเรา อ๋อเห็นไหมล่ะเราเป็นผู้ติดตามมือหนึ่งนะเนี่ย
เอาไม่ใช่ติดตามมือนึงปกติมันก็ต้องขึ้น2-3 นาทีมันก็ต้องโผล่มาสักอันหนึ่งเดี๋ยวนี้หายไปเลย
ว้ายเห็นไหมล่ะ ไม่แต่เรื่องของเรื่องคือหลังจากที่ cast งานปุ๊บอะงานมันเข้าเลยไงแล้วมันทำงาน7 วันติดอะ
ต้องรวยมากแน่
<laughs> แต่เงินยังไม่ออกไงแต่เงินยังไม่ออกโอ้ย
ๆ ถ้าถ่ายรูปนี้เอาไปก่อนแล้วบรรยากาศดู
ดูนะฮะชีวิต ติดคอนเทนต์คือหอศิลป์เขาจะเปลี่ยนนิทรรศการทุกๆสัปดาห์ ฉะนั้นถ้าใครมาอาจจะเจอภาพนี้เราอาจจะไม่เจอ
ทุกๆเดือนหรือเปล่า
สัปดาห์
สัปดาห์มันแล้วเขาจะเอา
2 อาทิตย์ครั้ง
รูปจากไหน เราไปถามหาความจริงไหมอย่ามามัว
แต่ได้ยินมาว่าเขาเปลี่ยนทุกๆ2อาทิตย์ครั้งหนึ่ง
เอ้ามึงไม่เดินมาหรอแล้ววันนี้เป็นไรอ่ะดูเจ้าของช่องดูหน่อยๆไม่เหนื่อยๆดูร่าเริงในซีหนึ่งสองสามว้าสิวขึ้นค่ะคุณผู้ชม
นอน5ชั่วโมง ทำงาน12ชั่วโมง7วัน
ก้าวห่างกันนะ
แต่งหน้า7วันติดวันนี้เป็นวันพระแต่ตอนเย็นไปแต่งใหม่
ใช้คำพูดแต่งหน้า7 วันติดอะมันไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีสิวขึ้นแสดงว่ามันหนึ่งต้องแพ้สองต้องล้างไม่สะอาดพอสมควร
ถ้าแพ้ทำไมหน้าไม่ขึ้น
แล้วทำไมคางขึ้นจ้างว่ามีหนวด
เขา
ข้างบนมีคิ้ว
ให้กูพูดตามหลักไหม
เอาสิพูดสิ
อ่ะก็คือว่าตรงเนี้ยมันตรงจมูกกับปากมันเป็นบริเวณที่ฮอร์โมนนอนน้อยถ้านอนน้อยปุ๊บมันขึ้นเลย
ลง
แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยตรงบริเวณคางมันเกิดจากการที่เราพูดเยอะเกินไปมันก็เลยอักเสบง่ายเข้าใจปะ
และการที่กูพูดทั้งวัน <laughs> ทำไงอ่ะ
ร่างกายมึงไม่เหมือนกันมึงไม่ได้ดื้ออินซูลินมึงก็เลยอ้วนแบบนี้ไง
ก็ส่งคนที่สิวขึ้นหน้าค่ะ แต่แล้วก็จะเป็นห่วงเป็นห่วงปากดี
เข้าใจยัง เราพยายามลดความอ้วนมาแต่ทำไมมันไม่ลงเพราะเราไม่ได้เป็นคนละแบบกันอ่ะเข้าใจปะ
คนเรามันมีข้อเด่นข้อด้อยต่างกัน
ถูกต้องจริงๆอันนี้มันเชื่อมกับอันนั้นนะชั้น3เมื่อกี้อันนี้คือลงมาชั้น1หรอ หรือจะหาอะไรอีส
เราจะไปข้างนอก
จริงๆขึ้นชั้น3แล้วออกไปเลยแล้วลงมาทำไม
ถ้าหนูรู้
อ๋อหนุ่มบ้านนอกขอโทษ
จ้าเป็นคนเมือง โอ้ให้เลยคำเนี้ยกูให้เลยตอนแรกอยากไปหอศิลป์มาตอนนั้นแต่ที่เขาที่เพื่อนกูไปหอศิลป์มาแล้วแผ่นเกิดแบบ
อ่า
เหตุแบบไม่อยากที่ให้มันเกิดคือแผ่นดินไหวอ่ะ
อืม
คือไม่น่าไปเลยอ่ะคือตึกมันดูแบบ
ก็นี่หอศิลป์
ไม่ใช่อันเนี้ย
โมกา
ศูนย์วัฒนธรรมที่เขาจัดงานหนังสือ
อ๋อ อ๋ออ๋อเออมันมีงานหนังสืออยากไปเหมือนกันสุดศิริกิติ์ใช่ใช่
ศูนย์สิริกิติ์ปะไปปะละดูหนังสือไปอยากดูหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่า Who is Who Disney
โอ้อิซู
ไม่ใช่แล้วก็ไม่มาที่ผิดทาง เพราะว่าทำไม
อะไร
ถึงอยากได้ฟังก่อนว่าทำไมถึงอยากได้
ทำไมฮะ
Who is Who
ทำไมฮะ
คือตัวเนี้ยมี plan ไม่ใช่มี plan มี goal ในเป้าหมายในชีวิตคือปีนี้แหละอะปีนี้
อ่ะ
อยากไปดิสนีย์สักที่หนึ่งดิสนีย์ไม่ใช่การ์ตูนแบบดูการ์ตูนนะ
ดิสนีย์แลนด์
ดิสนีย์แลนด์สักที่หนึ่งน่าจะฮ่องกงหรือไม่ก็อะไรที่มันใกล้ๆแล้วมันไปง่ายๆสิงคโปร์มีดิสนีย์บอกไม่มี
อ่ะฮะ ไม่มีมีญี่ปุ่นกับเซี่ยงไฮ้แล้วก็ Japan
ใช่คืออยากไปมากแล้วแบบไหนๆเราคงไม่ได้แบบเอ้ยไปทุกวันเราก็ใช่คนรวยอะไรขนาดนั้นเนาะ ก็เลยคิดว่าแบบ
เออ
เราต้องหาหนังสือเล่มนี้ให้ได้ก่อนมันจะมี passion ที่แบบว่าถ้าหาได้แล้วปุ๊บเราจะไปขอลายเซ็นตัวการ์ตูนในดิสนีย์
เสียงดังจัง
งงไหม เอ้าขำเฮียอะไรมึงบูลลี่กูหรอ
เสียงดังมาก
มันขอได้
ไม่มึงพูดเสียงดังมาก
กูบ้านนอกไง จะเอาอะไรกับกูอีกฮะ จิมมี่ แม้อยู่บ้านชื่ออะไรณดล
ฝากถือดิ
ไม่ต้องมีแล้วกูเขาเสียง
แป๊บนึง
ร้อนไม่ติด ไม่ติด no magnet
กูอยากหาแบบว่าที่จุกกูตอนนี้จะใส่นะ
ไม่ติด โอ้ โง่
ตอนนี้คือไม่อยากถือแบบนี้มันสั้น
โอ้เหนื่อยว่ะ ไม่ติดอ่ะเพะ ทุกคนค่ะจิมมี่ไม่ค่อยเชื่อฟังอะไรเลย นอยมาก เขาบอกว่านอยสุดๆไปเลยกูเพิ่งกินมึงกินอะไรมายัง
ยัง
กูกินมาแล้ว กูเข้ามา
อุ้ยเพิ่งจะบอกว่า corrector สีพีชดีมาก
ใช่ไหม
ไม่ได้ใช้วันนี้ ตามตื่นเลย
ก็ ใช้ได้ค่ะ
ยกเว้นวันนี้วันนี้คือปล่อยหน้าโทรมสุดๆอะ
วันนี้เดี๋ยวเข้า Discovery นะ Vlog วันนี้ก็จะเป็น Vlog วันเกิดแฮกกี้นะลงวันที่8 เมษายนทุกคนก็
ลงพรุ่งนี้
อุ้ยเร็วมากมึงตัดยังไงล่ะใช้ AI ช่วยเหรอ แรงมาก เอาไปมันยาวไปปะอันเนี้ย
ลงพรุ่งนี้เลย จบ เพราะว่ามันไม่มีคลิปสต็อกอะ ถ้าใช่
หรอเอาที่อัดเยอะๆมันไม่ลงหรอ
ลงไปแล้ว ถ้าสมมติว่าเอ้ยไม่ลงอ่ะช่องตายแน่นอน
คืออยากตั้ง timelapse มั้งแต่ไม่ได้มีเวลามายืน <laughs> รู้สึกว่าร้อนเนาะ อัดอยู่ปะ
<laughs>
โอ๊ย หมดวันนี้แฮกกี้แบบขยันเดิน
คือ เราจะไปกินอะไรก่อนตอนเนี้ย
ใช้คำว่าเราเหรอกินแล้วไงอยากกินน้ำตอนนี้อยากกินน้ำปั้นอยากกินน้ำอะไรอย่างเงี้ยแต่อยากเดินโซนร้อนเพราะว่าร้าน Gentle Woman ที่อยากได้คือ
โอ้โห โซนร้อนเลยเหรอคือร้อนไปป้าเมษานะ ไม่ใช่มิถุนาไม่ใช่แบบว่าธันวา
ที่นี่มันมีไหมล่ะอีโซน
อยากหาอะไรอีทราคาดี ราคาจับต้องได้สำหรับลูกคุณหนูนั่ง
ที่นี่สยาม
สำหรับลูกคุณหนูนั่งรถเมล์มา
ที่นี่สยาม ที่นี่สยามค่ะอีควายมันจะเอาเข้าโอ๊ยร้อน
แล้วมันบอกจะไปโดนสยามโซนร้อน แต่มันบ่นร้อนจะบ้า ก็เดี๋ยวหลังจากที่น้องแฮกกี้เนาะไปถ่ายรูปมาเมื่อกี้นี้
แพ็กกี้เสียไปประมาณ650ถึง 680จำไม่ได้ก็ในแพ็กเกจนี้มันก็จะได้ตู้ถ่ายรูป3รูปได้สมุดโน้ตมา1แล้วก็จะได้อะไรสักอย่างนี้แหละจำไม่ได้แต่ไม่ได้เอามาเพราะว่าไม่ชอบอันนั้นแต่ก็ไม่ได้ก็คือมันก็อยู่ในงานนั่นแหละแต่เราก็เป็นขอถ่ายรูปเพิ่มอีกรูปหนึ่ง
นี่ อ่ะ อ๋อ ก็คือบอกว่าราคามันคุ้มดี600เท่าไหร่นะ
650
650 ได้ทั้งหมด
เอาตรงถ้ามองมันก็แพงนั่นแหละแต่คือเราไม่ได้ถ่ายทุกวันไง
เออเพราะว่าน้องแฮกกี้จะเอาไปลงวันเกิดของน้องแฮกกี้นะฮะ
ใช่เราไม่ได้ถ่ายทุกวันเรื่องของเรื่องอะถ้าถ่ายทุกวันเราไม่มีปัญญาถ่ายหรอก
ถูกต้อง ทำไมน้องแฮกกี้ไม่ลง YouTube บ้างเลยฮะ
จะดังเกินช่วงนี้รู้สึกว่าแบบ ขี้เกียจตัดด้วย เหนื่อยอะแค่แบบคิดคือทุกคน
เออ
แฮกกี้แลบอยากลง
ขึ้นหรือเดิน
เดินก็ได้ขึ้นไปก็ไม่มีตังค์ซื้อเดินก็ไม่มีตังค์ซื้ออยู่แล้วไปเจลบอยเราเล็บเจลเหมือนกันไปกันดีกว่าพี่ เล็บเจลแบบเล็บเจลเวอร์เลยอะ
มันคืออะไรอ่ะ จอยกราว
เจล
จอยกราวอ่านออกไหมอ่ะ
อ๋ออันล่างอันข้างล่างข้างบน ทำไมอะมีทำไมอะ
ให้ตอนให้ถ่ายรูปไง
ขอถ่ายรูปใช่ไหม เชิญก่อน
ทำตัว กูทำตัวไม่เป็นทำตัวไม่ถูกเวลาต้องมาถ่ายรูปอะไรแบบเนี้ย
อุ้ยสวยมาก
ไม่ก็เขาต่อแถวอยู่ไง
เรา
คือเขาต่อแถวอยู่
ไม่ใช่ตอนกูมาไม่มีคนค่ะทำอย่างนี้กูผิดนะจะลงด้วย
อ๋อ แป๊บนึง
We are the single way.
อ๋อ เมื่อกี้ไม่ได้กดอัด
โง่
ตอนนี้เรากำลังจะไปพารากอนนะฮะ
เราจะไปฝั่งนู้นแต่เราไปขึ้นข้างบนไงไม่งั้นเราจะข้ามนี้ได้แล้ว
แล้วเราจะไปจตุจักรยังไง
มึงก็ต้องกลับทางนั้น บ้านอยู่ไหนไอ้สุขุมวิทเหรอ ร้อนเลยอ่ะ ทุกวัน
อันนี้ก็ทำ
มาในมันนาน
แก๊ป
เออเอาเหอะ บอกแล้วทางนั้นไม่ร้อนทางนี้มันร้อนกว่า
ก็ออกมาข้างนอกเหมือนกันคือทุกคนช่วยคิดหน่อยว่าออกมาข้างนอกตรงเนี้ยพารากอนประตูเนี้ยกับประตูนั้นมันต่างกันยังไง
อันนั้นเดินตรงนี่เดินอ้อมไง
ระหว่างว่าออกยังไงให้มันร้อนมันก็ร้อนอยู่ดีเพราะว่ามันออกข้างนอก คือจะหลบแดดทุกอย่างไม่ได้นะประเทศไทยมันมีแดดเข้าใจเป้า
กูว่าเข้าบูธนี้แน่เลยกู
หัดอยู่แดดบ้าง เข้าใจไหม
จะสิวขึ้น
คือสบาย ดูมันเดินดิ ไปไหนต่ออ่ะ ทางลงที่นี่ชันมากนะ
คิดสกูดค่ะ ลงเร็วดิ
Gentlewoman สาขาสยามดิสคัฟเวอรี่ทางลงน่ากลัวมาก
ไม่ใช่ยีสแควร์แล้ว
สยามสแควร์โอเค มันชันมากนะทุกคน
มีอะไรก็เปล่าที่มึงจะดูอีกปะอยากดูอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกัน
แบตเต็ม100นะคะ ตอนนี้สามารถสัมภาษณ์ได้เลย พร้อมรับของกด follow ทุกคนแล้ว
หนู เขาไม่เอาไอ้โอ้โห มึงดู TikTok ยุคไหนเนี่ยเอาแบตเต็มร้อยอ่ะเดี๋ยวนี้เขาเอา
อะไรคะ
ส่งไฟกันแล้วจ้าไฟถึง300ใจพอ16ช่องพี่วินไปดูเลย แล้วก็ติดตามปั๊บกูติดตามหลาย3 ปีแล้ว ก็บอกให้ส่งไฟกันส่งไฟกันไม่ส่งกัน
โอ้ยน้ำมะพร้าวขอไปกินน้ำมะพร้าวก่อน
คืออะไรอ่ะวะลูก
Super Tiger
คือพระไทยก็69 T
โอ้ยมันลด 50% หรอ milk tea 100เหลือ70 บาท
ใช่กูจะดูอยู่ในดูเลยจบ
ก็คือกินร้านเดิมตลอดนะฮะ แล้วก็ยังพลไปแล้วอ่ะขอเข้าไปด้วย สวัสดีทุกท่านนะฮะ จาก Fire Tiger เรากลับมาที่ร้าน Fire Tiger อีกแล้วในรอบ ทุกเดือนที่มาสยามสแควร์ ก็จะมาโผล่ร้านนี้ตลอด แล้ววันนี้เราสั่งอะไรไปคะ
ฉันสั่งเมนูคล้ายๆเดิมตลอด แต่อันนี้มันเมนูใหม่
<laughs> เหรอ คือวันนี้มันมีลด 50%แฮกกี้ก็เลยวิ่งเข้ามาเลย เป็น milk tea เป็นชานมโอ๊ต แล้วก็ sugar free ด้วย นะฮะ ร้อนนะ คิดถูกหรือคิดผิดประมาณนั้นตัวเนี้ย
เราต้องพูดดังคู่ไงมึงยอมอะไรลาหูเราก็เป็นคนดังอยู่แล้วปะ
อ๋อ
สัตว์
หมายถึงว่ามันร้อน โอเค เข้ามาแล้ว
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยนะฮะ นี่เลยได้เป็นแก้วแบบนี้ไปเป็น no sugar added กับน่าจะเขียนว่า non dairy cream milk add ก็คือไม่มีครีมนม แล้วเขาก็ใช้นมโอ๊ตด้วยนะฮะ ไม่ได้ใช้นมวัว ฉะนั้นใครที่แพ้นมวัวก็สามารถทานได้ ราคาวันนี้ปกติ 140 บาท แต่วันเนี้ยมันไม่รู้ว่ามีโปรโมชั่นถึงวันไหน
พูดไปสิพูดไปสิ
แล้วก็น้องแฮกกี้ก็เลยเดินเข้ามาแล้วก็หยิบเลย เพราะว่ามันลด 50% ฉะนั้นถ้าคลิปลงไปแล้วอาจจะไม่ได้ลด 50% แล้วนะฮะ ขออนุญาต
ผมบอก โอ้ยขาตัดขาตัด
คือเมื่อกี้เดินขึ้นเซ็นทรัลวูแมนชั้น 4อ่ะ แล้วบันไดมันชันมาก
ว้าวโอ้ my god โคตรจะดัง ตัวข้างๆถามว่าจะกินอะไรครับพี่
อร่อยมาก ไม่มีน้ำตาลจริงปะเนี่ย
อยากลองกินเลยอ่ะพูดที่อะไรนะ
อร่อยมาก
โอ้ยโทษโทษโทษไม่เอาแล้วไม่ทำ อย่าไปเชื่อมันมากอุ้ยสวัสดีครับ
อร่อยมาก
ทุกคนวันนี้ทุกคนดูคนที่8 เมษายนนะก็เป็นวันเกิดของแท็กเองเย้ แต่ว่าเจ้าของวันเกิดเลี้ยง กูเอาได้แต่ก็เปิดใจแล้วช่วงเปิดใจ คือช่องเนี่ยนะ เจอกันทีไรอ่ะกิน Fire Tiger อีนี่ เป็นคนจ่ายถูกรอบเลย อยากสัมภาษณ์ว่ารู้สึกยังไงคะกับการที่ให้ กับการที่รู้ให้เพื่อนเสียเงินให้ตัวเอง
จริงๆเราต้องบอกก่อนว่าทุกครั้งที่มากิน Fire Tiger อ่ะไม่ได้เป็นคนร้องขอแต่ว่าแฮกกี้เดินเข้ามาเองแฮกกี้ถามว่ากินไหมเดี๋ยวเลี้ยงทุกรอบฉะนั้นแฮกกี้จะมาโวยวายไม่ได้
อร่อยมาก
ถูกไหม ถูกไหมล่ะเห็นไหมมันอร่อยมาก
อร่อยมากเหมือนเอาเพิ่มพูดนะ เหมือนปกติแล้วแหละ
ใช่ คือเขาบอกว่ามันเป็นนมโอ๊ตแต่ว่ามันไม่มีกลิ่นโอ๊ตเลย หรอ
โควิดอ่ะ เมย์ มึงไงดิ เมย์ น้ำโอ๊ต
หรืออาจจะเพราะว่ากินนมโอ๊ตจนชินแล้วอ่ะมันก็เลยแบบไม่ได้กลิ่น
คือมีความรู้สึกว่าแบบ คือมันเหมือน อะไรมันไม่เหมือนใหม่มันเหมือนเก่าแต่ยังงงว่าทำไมขายราคานี้ คือทุกคนในช่วงเนี้ยมาเหอะมันเราก็สั่งเมนูเนี้ยมันเล็กแก้วเล็กก็จริงทุกคนมันคุ้ม
คือเขาบอกว่ามันไม่มีน้ำตาล add แล้วมันรสชาติดีเขาน่าจะใส่ยาหวาน แล้วก็เป็นนมโอ๊ตแต่รสชาติอร่อยมาก เฮ้ย อร่อยเหรอ มี3อย่างนะฮะก็คือมี MCT oil อันนี้แปลว่าอะไรไม่รู้
ก็นี่ไงวงที่มันเป็นในนั่นน่ะสีเขียวอ่ะ
วงอะไรเอ่ย
<laughs> NCTD
แล้วก็ no creamy dairy
ไม่มัน M
อ๋อ MCT กูพูด
MCT
MCT แล้วก็มี probiotic ด้วย
No not do daily หรอ
เขาบอกว่า
cream added
no non dairy creamer added ก็คือใช้ไม่ได้ใช้ครีมเทียม
ไม่ได้ใช้ครีมเทียม
ใช่
แล้วก็มีโปรไบโอติกก็คือขับถ่ายคล่อง
ถูกต้อง
อุ้ยว่าเมนูนี้น่าจะเป็น favorite กูซื้อกลับบ้านดีกว่าเว้ย
อร่อยมากแต่น้ำแข็งละลายนะ
แย่ โง่ insert ขึ้นมาเช้ามาก Happy birthday ค่ะ
Happy birthday นะคะก็
นี่ทำอย่างนี้แล้วมือหาเทียนจุดให้กูแล้ว
อันนี้เป็นไก่ครีมชีสนี่เรียบร้อยสามารถแคปได้ โอเค ไก่อันนี้ไก่น่าจะเป็นไก่ซอสโคชูจังใช่ชื่อชุดว่าไก่อันยอง
อันยอง
แล้วก็นี้เป็นไก่ครีม onion มากับเฟรนช์ฟราย
garlic ครีม garlic garlic cream
อร่อยอยู่กับ ChesterGrill เพราะว่าพยายามหาร้านไก่ทอดแล้วไม่เจอจริงๆเจอแต่ราคาดุ้งมาก
อ้าวกูรู้มันมีตรงนี้ด้วยเว้ย
ไปดองกี้ได้มาร์กมา1แพ็ค เป็นแพ็ค
ตัวโน้
ใหญ่มาก
ว่าน่าจะทำนี้ว่าคอนเทนต์รีวิวข้าวในรองกี
แพ็ค 40 ลองไหมล่ะ แต่ดองกี้มันมีสาขาอื่นด้วยนะ
ไม่เอาไม่เอาร้อนร้อน
<laughs> สาขานี้มันคนเยอะอ่ะ
ว้ายอะไรอย่างเงี้ยไม่โอ้โห
เขาชอบผู้ชายดูดิ sexual harassment เวอร์นี่นะคะ
โอ้โห พี่เหมือนพกไว้เยอะอ่ะชอบเลยอะจุกเลยอ่ะพี่อิ่มเลยลูก
คือ เป็นคนแบบนี้นะ ให้รู้ไว้
กูเพิ่งกินข้าวมาเมื่อกี้
อ๋อโอเคก็เลยจุกเนาะ
เห็นแล้วแบบจะอ้วกอ่ะ
เข้าใจได้ วาย <laughs> โอเคคุณคน ตอนนี้กำลังเดินทางไปที่จตุจักรนะฮะ
มอสเชตตึกแดงค่ะ ขอโทษนะครับ
<laughs>
มีคนบอกว่าแม่ให้กินลำโพง
คือเขาหันมามองกันเต็มเลยประมาณ5-6 คน
แม่ให้กินลำโพง
อ่า
เหนื่อยเลยเนี่ย โอ๊ย
<laughs> รถไปมา
แม่
<laughs> โอ้ใจเย็นนะ
ไม่อยากได้อย่างเงี้ย ได้อะไรแบบ
อันเนี้ยนะ
เสื้อยืดอ่ะเออ
อ๋อนี่ไงข้างในอ๋อ
จะไปปักเพชรแทนเนี่ยบัญชีอย่างนั้น
นี่ไงข้างในไง <laughs>
แม่ตบลุก โอ้ยข้างหน้าอะไรกินมากเลย
อ๋อ นี่ฮาวเหล่ากงหัวเจี้ยเวียงแก้ว
แล้วเขาต่อยขึ้นมาคุยอยาก พอละใจดี
ได้เสื้อมาหนึ่งตัวนะฮะแต่ว่าแฮกกี้ได้
ก็จะไปมองนู้นอยู่
<laughs> จิมมี่ร้อนนะทุกคน แต่ก็ฉันร้อนมากตอนนี้ ฉันต้องไปทำงานแล้วอีกนิดเดียวอีกแป๊บเดียวก็ต้องไปทำงานต่อ ไปแล้วต่อ
ตอนแรกว่าจะซื้อแดดต่อตอนแรกว่าซื้อแว่นแบบตอนแรกใส่กันใส่ต่อจะไปตึกแดงตึกแดงมีร้านแว่นประจำอยู่ ตรงนี้ป่ะที่ถล่มอ่ะ หลัง
ไม่มันอยู่
มันอยู่หลังอันนี้ไม่ใช่เหรอ
ตรงนั้น
ที่ตรงนี้เหรอ
ใช่มันอยู่ถนนเส้นเนี้ยไปอย่างงี้
แต่ไปดู TikTok มาเขาบอกว่าได้กินแบบ
คนขิด
แล้วแบบว่ากินเหมือนแบบพูดว่าอะไรอะ
อ๋อเหรอ
กินแรงกูไม่รู้ว่ากินเป็นคนลิดขุดอ่ะกินยังไงไม่ใช่จะมาดมนะแต่แค่รู้สึกว่าแบบอ๋อมันหลายวันแล้วเนอะแบบมันถึงจะได้กิน
อืมอืม
บายวันนี้ก็
ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้เนื่องจากว่าวันนี้หมดเวลาลงแล้วนะฮะเราเจอกันใหม่ EP หน้าจิมมี่จะไปทำงานต่อต้องไปไลฟ์ต่อแล้วนะฮะ
พอจิมมี่จะไปไหน ใครก็จะไปเดินตึกแดง
หน้าตรงนั้นหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยอาจีเสียงสัตว์นี้เล่นไปเลย ติดเล่น แม่กี้ก็
สวัสดีทุกคนนะฮะเราเจอกันอาทิตย์หน้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายวันที่8